อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท TPI โพลีน จำกัด มหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกษเกษมสุขค่ะ รวบ2โจรชิงทรัพย์นักท่องเที่ยวย่านใจกลางเมือง พลตำรวจโทเรืองศักดิ์ จิตรักษา รักษาการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวการจับกุมนายสุรศักดิ์ วัดประเภาอายุ 19 ปี และนายเชือน วามขานอายุ 42 ปี พร้อมของกลางโทรศัพท์มือถือ iPhone 5 ธนบัตรสกุลยูโร 255 ยูโร ธนบัตรสกุลดอลลาร์ 30 ดอลลาร์ ธนบัตรสกุลเงินลาว 4,000 กีบ ธนบัตรไทย 560 บาท พร้อมมาสเตอร์การ์ด 1 ใบ และหนังสือเดินทาง ระบุชื่อ นางกาลิกัน แอลซา ลูต เจนีอีฟ อายุ 32 ปี สัญชาติฝรั่งเศส โดยจับกุมได้บริเวณใกล้ปากซอยสามเสน แขวง3ขออภัยค่ะ แขวงวัดสามพระยา เขตพระนคร การจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา ผู้ต้องหาได้ร่วมกันก่อเหตุชิงทรัพย์ และใช้อิฐตัวหนอนทุบศีรษะของนางแอลซ่า ก่อนที่จะลากเข้าไปบริเวณที่มืด เพื่อพยายามข่มขืน และผู้เสียหายต่อสู้ ขัดขืน คนร้ายจึงได้เปลี่ยนไปกระชากกระเป๋าของผู้เสียหาย และวิ่งขึ้นรถแท็กซี่หลบหนี แต่พลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ จึงรีบแจ้งตำรวจสายตรวจ และฝ่ายสืบสวนสถานีตำรวจชนะสงคราม ช่วยเข้าจับกุมคนร้ายเอาไว้ได้ พร้อมกับส่งตัวนางเอลซ่าเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาล จากการสืบสวนเบื้องต้นนายสุรศักดิ์รับสารภาพว่าคืนเกิดเหตุตนและนายเชือน ชักชวนกันว่าจะไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านถนนข้าวสาร กระทั่งร้านเลิก ไม่มีค่ารถกลับบ้าน ด้วยความเมา จึงพากันย้อนกลับมาตามถนนสามเสน วางแผนก่อเหตุชิงทรัพย์ เพื่อหาเงินค่ารถกลับบ้าน กระทั่งมาถึงบริเวณปากซอยดังกล่าว พบผู้เสียหายเดินทางเพียงลำพัง จึงหยิบก้อนอิฐตัวหนอนข้างทาง เดินตามไปก่อนที่จะเข้าไปตีที่ท้ายทอย จนล้มลงและลากเข้าไปในซอยดังกล่าว หวังที่จะข่มขืน เพราะเริ่มมีอารมณ์ทางเพศ แต่ผู้เสียหายต่อสู้ขัดขืนส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ตนจึงได้รีบออกมา แต่ก็มาถูกตำรวจจับได้ดังกล่าว ค่ะและสำหรับข่าวนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากราบนมัสการค่ะ
เจริญพร การขาดสตินั้นย่อมนำไปสู่หนทางอันตราย จากข่าวนั้นเราจะเห็นได้ว่าเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบ และการกระทำโดยไร้เหตุผลไม่นึกถึงว่าผู้อื่นนั้นจะเดือดร้อนเพียงใด การกระทำเช่นนี้ย่อมนำไปสู่หนทางอันตราย ไม่เพียงจะตัวเองเท่านั้น และยังทำร้ายผู้อื่นอีกด้วย เจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะที่มีข้อคิดดีๆค่ะสำหรับทันข่าวทันธรรมได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134